สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอลคนขับรถบัสลำเพลิน Official ครับพี่น้อง ขณะนี้ เข้ากลับมาถึง หน้างานเรียบร้อยครับพี่น้อง สถานที่ทำการแสดงครับ เมื่อยพี่น้อง กว่าจะมาฮอดครับ มาฮอดขั้นสุดท้ายครับพี่น้อง ลมบ่ปั๊มครับ ลมบ่ปั๊ม ลมลงเรื่อยๆครับ ตั้งแต่จากบุรีรัมย์มาฮอดงานครับ ลมลดลงเรื่อยๆเรื่อยๆครับพี่น้อง เกือบมาบ่ฮอดครับ มาฮอดหน้างาน เบรกล็อกครับพี่น้อง ตีงบ่ได้ครับ นี่ครับ มาฮอดหน้างานปุ๊บเบรกล็อกตีงบ่ได้ครับคาอยู่หน้างานโดนเติบครับ จังสิ ที่นี่ เหยียบคลัตช์ก็บ่ได้ลมเบิด นี่ควันกลุ่มขึ้น คิ้วกุบ นี่แหละปัญหาต่อไปที่สิตามมาก็คือคลัตช์เพิ่งเปลี่ยนมาใหม่ก็สิได้เปลี่ยนอีก มันใหม่ เบรกล็อกคลัตช์แข็งเหยียบบ่ได้ ซ้ำนั้นยังบ่พอพี่น้อง แจ็คพอตใหญ่เลยครับพี่น้อง จมครับ แต่ซ้ำนี้น่าจะถ้ารถ เฮ็ดแล้วน่าจะ ขึ้นได้อยู่แล้วครับ ต้อง ลุ้นว่าสายไฮดรอลิกเราจะได้บ่แค่นั้นนะครับมื้อนี้ ถ้าบ่ได้ก็ต้องรอมื้ออื่นครับ ค่ะ ก็ต้องลุ้นเบิ่งครับว่ามื้อนี้ สายไฮดรอลิกเราจะทันบ่ มันเป็นสายลมครับพี่น้อง สายลมปั๊มลม มันปั๊มลมบ่ขึ้น แก้ไขมา ตั้งแต่มื้อวานครับแก้ไขมาเพราะมื้อวานมันบ่มีร้านแล้วก็บ่มีรถไปครับก็เลยต้องแก้ไขมา มาได้ไกลเติบครับพี่น้องมาฮอดบุรีรัมย์เหลืออีกประมาณ20โลฮอดงานครับพี่น้อง ลมลดลงลดลงก็เลยจอด เช็ค เช็คแล้วแล่นมา แล่นมาแล้วทีนี้ ลมลดลงเรื่อยๆครับพี่น้อง จนเหลือ 3 ปอนด์ มาฮอดหน้างานเหลือ 3 ปอนด์พอดีครับ 3 ปอนด์ล็อกเลยครับ ไคแต่ว่าจังหวะเลี้ยวพอดีครับ มันรถมาบ่แฮงครับ ถ้าบ่แม่นจังหวะเลี้ยวหัวทิ่มครับพี่น้อง ล็อกคาไปไสบ่ได้เลยครับ ก็ต้องแก้ไขกันต่อครับพี่น้อง ถอดสายไฮดรอลิกออก เอาไปอัดใหม่ครับ ต้องมาลุ้นอีกว่าจะทันบ่มื้อนี้ แดดก็ฮ้อนพี่น้อง เมื่อย นี่ครับ รถแล้ว เฮ็ดรถแล้วก็ต้องนี่ครับ มาลุ้นนี่ ที่รถเฮาจมนี่ครับ ว่าจะขึ้นบ่ แล่นมาจมเอาดื้อๆครับ <laughs> จี้คาดรถแล้วพ่อ นอนดมคาดรถไปก่อน <laughs> ควันกุ่มเลยเนาะ มาฮอด ขี่เข้ามาคาเอาเนาะ เบรกล็อกเนาะ ควันกุ่มมาเลย เออ ดีตัวมาฮอด ถ้าเกิดอยู่นำทางใหญ่นี่ไว้คือสิเรียบร้อยแล้วครับ หัวทิ่มเลย เบรกกึกเอาเลยเนาะ <laughs> ควันกุ่มหมด <laughs> เฮ็ดจั่งใดได้ ต้องสู้พี่น้อง สู้ต่อไป มาฮอด 100 กว่าโลครับ ก็ยังโอเคอยู่ที่มาฮอด แต่ก็วุ่นกัน เพราะว่ารถขวางทาง รถชาวบ้านก็แล่นมาบ่ได้ครับ เมื่อวานก็เฮ็ดแก้ไขมา กว่าจะแล่นมาได้ครับพี่น้อง แก้ไขมา มื้อนี้ก็ต้องมาถอดครับ ถอดแล้วก็ถ้าพ่อแต้มมาไปเอาไปอัดครับ เพราะว่าเฮาบ่มีรถไปพี่น้อง เฮาบ่มีรถไปเฮ็ด มื้อวานว่าจะเอาหกล้อไปเฮ็ด หกล้อก็มุงสังกะสีบ่ทันแล้วครับ เพราะว่าเฮาต้อง ถ้าไปเฮ็ดมื้อวานนี่ก็ต้องถ้าเอารถหกล้อ เพิ่นมุงสังกะสีแล้วก็ค่ำนะพี่น้อง บ่ทัน ระยะทาง 30-40 โลครับ ฮอดหม่องอัด จากงานไปหม่องอัดครับ มื้อนี้ก็ห่างจากนางรองก็ประมาณ 10 กว่าโลครับ ห่างจากเมืองประมาณ 20 กว่าโลครับพี่น้อง แต่ปัญหาคือเฮาบ่มีรถไปครับ ก็ต้องถอดถ้า ก็ต้องมาลุ้นก่อนว่า มาลุ้นกันอีกว่าจะทันร้านอัดบ่ เพราะตอนนี้ก็เที่ยงแล้วครับพี่น้อง แล่นเข้ามาปุ๊บ พอแต่แล่นเข้ามาได้ มาจมลงอีก คันอื่นบ่จม แต่รถคันนี้จมครับ <laughs> เพราะรถคันนี้หนัก ต้องถ้าเบิ่งว่าเฮ็ดแล้วเฮาสิสามารถเคลื่อนได้บ่ ขยับบืนได้บ่ บ่ซั้นก็ต้องเอารถไถหรือรถแมคโครครับมาลาก ครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจครับ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับพี่น้อง ก็เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้เบิ่งว่าสิเป็นจั่งใดต่อครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ